รถถัง Type เก้าสิบเก้า เป็นสัญลักษณ์ของแสนยานุภาพทางทหารของจีน มันถูกพัฒนาขึ้นในช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ โดยนอรินโค และเป็นหนึ่งในรถถังต่อสู้หลักที่ทันสมัยที่สุดในโลก รถถัง Type เก้าสิบเก้า หุ้มด้วยเกราะคอมโพสิตขั้นสูง และได้รับการออกแบบให้ทนทานต่อการโจมตีโดยตรงจากอาวุธต่อต้านรถถัง เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้า ช่วยทำความเร็วได้เกือบ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนน ป้อมปืนของ Type เก้าสิบเก้า มีปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร อันทรงพลังที่สามารถยิงกระสุนได้หลากหลายประเภท โดยรถถังประกอบด้วยลูกทีม สาม คน ได้แก่ผู้บังคับการ พลปืน และพลขับ ที่สามารถเข้าถึงระบบสื่อสาร และการกำหนดเป้าหมายที่ล้ำสมัยได้ รถถัง Type เก้าสิบเก้า ได้เห็นการดำเนินการในความขัดแย้งทางทหารหลายครั้ง รวมถึงข้อพิพาทชายแดนกับอินเดียในปี สองพันยี่สิบ ซึ่งความสามารถขั้นสูงและอำนาจการยิงทำให้มันเป็นคู่ต่อสู้ที่น่าเกรงขามอย่างมากในสนามรบ